สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ ที่ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยเจอและรู้สึกเหมือนกัน หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนฟากฟ้า นั่นก็คือ อาหารบนเครื่องบินครับ ผมขอถามคุณผู้ชมที่อยู่หน้าจอก่อนเลยว่า เคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมครับ ตั้งหน้าตั้งตารอ เปิดฝาฟอยล์ของถาดอาหารออกมา แล้วก็ต้องอุทานในใจว่า ไอ้ก้อนไก่ที่ดูเหมือนสไลด์นี่มันคืออะไร ทำไมแครทอดข้างๆ ถึงได้ต้มนิ่มเปื่อยขนาดนี้ แต่กลับไม่มีรสชาติเลยสักนิด แล้วทำไมข้าวสวยถึงต้องแข็งข้างนอก แต่นุ่มข้างในตลอดเวลา เหมือนกำลังทำการทดลองฟิสิกส์อยู่เลย แล้วคุณก็ค่อยๆ ปิดฝาลงอย่างเงียบๆ พร้อมกับคิดในใจว่า ช่างมันเถอะ ทนหิวอีกสิบนิดๆชั่วโมง ลงเครื่องแล้ว ค่อยไปจัดมื้อหนักๆดีกว่า ถ้าพลครอนในใจนี่คือสิ่งที่คุณเจอทุกครั้งที่ขึ้นเครื่องบิน ยินดีด้วยครับ คุณมาถูกที่แล้ว เพราะวันนี้ผมจะมาพลิกโฉมความเชื่อของคุณเกี่ยวกับอาหารบนเครื่องบินไปตลอดกาล คุณคิดว่าอาหารบนเครื่องบินมีให้เลือกแค่ ข้าวไก่กับบะหมี่ทะเลเหรอครับ ผิดถนัด คุณคิดว่าเหล่าแอร์โฮสเตสสจวตหน้าตาสดใส ตอนพักเขาก็กินข้าวไก่สไลด์เหมือนกับเราเหรอครับ ผิดมหันต์เลยครับ ความจริงแล้วเบื้องหลังเมนูอาหารในทุกๆเที่ยวบิน มันมีเมนูลับซ่อนอยู่ครับ เมนูเหล่านี้คือสุดยอดของอร่อยที่ไม่มีทางปรากฏบนเมนูหลัก และถูกเตรียมไว้สำหรับคนในที่รู้รหัสลับเท่านั้น และวันนี้ผมจะมารับบทเป็นคนวงในที่จะมาแชร์ เมนูลับทั้งหมด พร้อมด้วย รหัสผ่านในการสั่งอาหารแบบครบจบในที่เดียว รับรองว่าถ้าเรียนรู้เทคนิควันนี้ไปใช้ ฝ่ายหน้าแอร์โฮสเตสจะต้องมองคุณด้วย ความทึ่งผู้โดยสารข้างๆ จะต้องมองคุณด้วยสายตาที่ทั้งอิจฉา และชื่นชม และคุณจะกลายเป็นคนที่เจ๋งที่สุด และรู้จักมีความสุขที่สุดในชั้นประหยัดเลยล่ะครับ ก่อนที่เราจะไปเปิดโปงเมนูลับสุดยอดนี้ ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาดูช่องของผม เป็นครั้งแรกอย่าลืมกดปุ่ม subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนข้างๆ ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกเคล็ดลับดีๆ ที่จะยกระดับประสบการณ์การเดินทางของคุณให้สุดยอดขึ้นไปอีกขั้นครับ เอาล่ะ เกริ่นมาเยอะแล้ว เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วิธีสั่งของอร่อยเรา ต้องเข้าใจปัญหาที่ต้นตอก่อนว่าทำไมอาหารบนเครื่องบินส่วนใหญ่ มันถึงไม่อร่อย เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าสายการบินจงใจจะแกล้งเรานะครับ แต่มันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์และฟิสิกส์อยู่เบื้องหลัง อย่างแรกเลย คุณต้องรู้ว่าเมื่อเครื่องบินบินอยู่ที่ความสูง สามหมื่น ฟุต สภาพแวดล้อมในห้องโดยสารจะแตกต่างจากบนพื้นดินโดยสิ้นเชิง ความชื้นต่ำมาก ในห้องโดยสารมีความชื้นแค่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ซึ่งแห้งยิ่งกว่าทะเลทรายซาฮาราเสียอีก ในสภาวะที่แห้งสุดขีดแบบนี้ ประสาทการรับกลิ่น และรสของคุณจะทำงานได้ยากอย่างมาก มีงานวิจัยบอกว่าที่ความสูงระดับนั้น ความสามารถในการรับรสเค็ม และในการรับรสเค็ม หวานของเราจะลดลงไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่จึงเป็นเหตุผลที่สายการบินต้องปรุงอาหาร ให้มีรสเค็มจัดและหวานจัด เติมเกลือและน้ำตาลในปริมาณมาก เพื่อให้คุณพอจะรับรู้รสชาติได้บ้าง แต่ผลที่ตามมาก็คือ รสชาติและความกลมกล่อมดั้งเดิมของอาหารได้ถูกทำลายไปจนหมดสิ้น ความกดอากาศ ถึงแม้ในห้องโดยสารจะมีการปรับความดันอากาศ แต่มันก็เทียบเท่ากับการที่คุณอยู่บนยอดเขาที่สูงประมาณ แปดพัน ฟุต หรือราวๆ สองพันสี่ร้อย เมตรเท่านั้น ซึ่งสภาวะความกดอากาศต่ำแบบนี้ก็ส่งผลต่อการรับรสของปุ่มรับรสบนลิ้นเช่นกัน นี่เป็นคำอธิบายว่าทำไมหลายคนถึงชอบดื่มน้ำมะเขือเทศ บนเครื่องบินเป็นพิเศษ ทั้งๆที่ตอนอยู่บนพื้นดิน อาจจะรู้สึกว่ามันเค็มๆเปรี้ยวๆ แต่พอขึ้นไปอยู่บนฟ้า รสเปรี้ยวเค็มนั้นกลับกลายเป็นรสชาติที่กลมกล่อม หรือที่เรียกว่ารสอูมามิ ซึ่งจะเด่นชัดขึ้นมาทันที การอุ่นซ้ำ นี่คือข้อที่สำคัญที่สุด คุณต้องรู้ว่าอาหารบนเครื่องบินทุกอย่างที่คุณได้กิน ไม่ได้ทำสดใหม่บนเครื่องเลย แม้แต่อย่างเดียว อาหารทั้งหมดถูกปรุงสุกเรียบร้อย แล้วจากครัวภาคพื้นดิน จากนั้นจะถูกแช่แข็งอย่างรวดเร็ว แล้วลำเลียงขึ้นเครื่องบิน พอถึงเวลาเสิร์ฟอาหาร พนักงานต้อนรับก็จะนำอาหารเหล่านั้นเข้า เตาอบเพื่ออุ่นให้ร้อนอีกครั้ง ซึ่งเตาอบที่ว่านี้ไม่ใช่เตาอบหรูๆที่บ้านคุณที่ควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ ทำให้อาหารกรอบนอกนุ่มในได้นะครับ แต่มันเป็นเหมือนเครื่องเป่าลมร้อนขนาดใหญ่เท่านั้นเอง ในกระบวนการอุ่นซ้ำนี้ เนื้อสัตว์จะสูญเสียความชุ่มชื้นไปอย่างมหาศาล ทำให้เนื้อแข็งและกระด้าง ผักก็จะนิ่มและ ส่วนข้าวหรือเส้นพาสต้า ก็จะกระจายความร้อนได้ไม่ทั่วถึง กลายเป็นสภาพ แข็งนอกนุ่มใน อย่างที่เราเจอกัน นี่แหละครับ คือ ต้นตอแห่งความไม่อร่อยทั้งปวง ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจ สาม ข้อนี้แล้ว เราก็จะรู้ว่าถ้าอยากกินของอร่อยบนเครื่องบิน เราต้องหาวิธีหลีกเลี่ยงข้อจำกัดทางกายภาพเหล่านี้ให้ได้ ซึ่งนี่คือการปูทางไปสู่เมนูลับที่เรากำลังจะพูดถึง เพราะเมนูลับส่วนใหญ่นั้นสามารถหลบเลี่ยงข้อด้อยเหล่านี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เอาล่ะครับ ถึงช่วงไฮไลท์แล้ว เตรียมสมุดโน้ตให้พร้อม หรือจะกดเซฟวิดีโอนี้เก็บไว้เลยก็ได้ เพราะต่อไปนี้คือรหัสลับที่จะทำให้คุณสามารถสื่อสารกับพนักงานต้อนรับและปลดล็อกเมนูอาหารสุดพิเศษได้ เมนูลับอันดับที่ หนึ่ง. บะหมี่ถ้วยรสรสชาติระดับเทพ คุณฟังไม่ผิดหรอกครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบถ้วย นี่คือเมนูเยียวยาจิตใจอันดับหนึ่งในใจของลูกเรือ และเป็นของอร่อยสุดยอด ที่ผู้โดยสารชั้นประหยัดมีโอกาสได้ลิ้มลองมากที่สุดทำไมบะหมี่ถ้วยถึงอร่อยเป็นพิเศษบนเครื่องบิน อย่างแรกเลยคือมันชงสดครับ แค่เติมน้ำร้อนก็กินได้เลยทำให้ไม่ต้องผ่านกระบวนการอุ่นซ้ำที่ทำให้วัตถุดิบเสียรสชาติ อย่างที่สองคือน้ำซุปของบะหมี่ถ้วยมักจะมีรสชาติเข้มข้นจัดจ้าน ซึ่งเหมาะมากกับการต่อสู้กับต่อมรับรสที่ด้านชาของเราบนที่สูง ในสภาพแวดล้อมที่ทั้งแห้งและหนาว การได้ซดบะหมี่ถ้วยร้อนๆหอมกรุ่น ความสุขนั้นผมว่าเหนือกว่าร้านมิชลินสตาร์อีกครับ แต่ถ้าคุณเดินไปบอกพนักงานดื้อๆว่า ขอบะหมี่ถ้วยหน่อย คุณอาจจะถูกปฏิเสธได้ง่าย ๆ เพราะสายการบินส่วนใหญ่ โดยเฉพาะไฟยาวๆ แม้จะมีบะหมี่ถ้วยเตรียมไว้ แต่ก็มีจำนวนจำกัดมากๆ ส่วนใหญ่มีไว้สำหรับลูกเรือกินกันเอง หรือไว้สำหรับปลอบใจผู้โดยสารที่หิวจัดจริง ๆ เท่านั้น ดังนั้น รหัสสลับ จึงสำคัญมากครับ ลองพูดด้วยรอยยิ้มและน้ำเสียงที่จริงใจว่า ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าพอจะมี เอ่อ บะหมี่ถ้วยแบบที่พี่ๆลูกเรือทานกันเองบ้างไหมครับ ถ้าพอมีเหลือ รบกวนขอสักถ้วยได้ไหมครับ ประโยคนี้มันสุดยอดตรงไหน อย่างแรก คุณระบุไปเลยว่า แบบที่ลูกเรือทานกันเอง แสดงว่าคุณเป็นคน รู้จริงว่าพวกเขามีของนี้อยู่ อย่างที่สอง น้ำเสียงของคุณสุภาพ และถ่อมตัวมาก ใช้คำว่า ไม่ทราบว่า พอจะมีไหม รบกวนขอ ไม่ใช่การสั่งแบบแข็งๆ ซึ่งจะทำให้พนักงานรู้สึกว่าคุณเป็นกันเองและมีมารยาท แค่คุณถามในช่วงเวลาที่เหมาะสม หลังจากเครื่องขึ้น และสัญญาณรัดเข็มขัดดับไปแล้ว และไม่ใช่ช่วงที่กำลังวุ่นวายกับการเสิร์ฟอาหาร โอกาสสำเร็จด้วยรอน หัสลับนี้มีสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ ผมเคยใช้เทคนิคนี้ในไฟไปญี่ปุ่น แล้วได้บะหมี่รสต้มยำกุ้งมาถ้วยหนึ่ง ตอนนั้นคุณลุงที่นั่งข้างๆมอง ผมเหมือนเห็นเทวดาเลยล่ะครับ เมนูลับอันดับที่ สอง ขนมจากสวรรค์ ชั้นธุรกิจและชั้นหนึ่ง ทุกคนรู้ดีว่าอาหารของแต่ละชั้น โดยสารนั้นแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว ชั้นประหยัดอาจจะได้แค่ถั่วซองเล็กๆ แต่บาร์ของชั้นธุรกิจหรือชั้นหนึ่งอาจจะเต็มไปด้วยถั่วอบเกรด พรีเมียม ช็อกโกแลตยี่ห้อดังๆ ไอศกรีมฮาเกน ดาส หรือแม้แต่คุกกี้อบสดใหม่ แล้วผู้โดยสารชั้นประหยัดอย่างเราจะมีโอกาสได้กินไหม คำตอบคือมีครับ แน่นอนว่าคุณจะเดินดุ่มๆเข้าไปหยิบจาก Business Class ไม่ได้ เคล็ดลับอยู่ที่จังหวะเวลา และศิลปะในการพูดครับ จังหวะที่ดีที่สุดคือ หลังจากการเสิร์ฟอาหารรอบที่ สอง สิ้นสุดลง และเหลือเวลาอีกประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก่อน เครื่องจะลงจอด ช่วงนี้บริการส่วนใหญ่จะเสร็จสิ้นแล้ว และพนักงานจะค่อนข้างว่าง ให้กดปุ่มเรียกพนักงานเบาๆ พอเขาเดินมา ให้พูดว่า ขอโทษที่รบกวนนะครับ พอดีว่ายังรู้สึกหิวนิดหน่อย ไม่ทราบว่าพอจะมีขนมอะไรที่สามารถซื้อเพิ่มได้ไหมครับ แต่ถ้าไม่มีไม่แน่ใจว่าทางฝั่งชั้นธุรกิจพอจะมีขนม หรือช็อกโกแลตที่เหลือ พอจะแบ่งให้ผมทานสักหน่อยได้ไหมครับ ยินดีจ่ายเงินนะครับ ประโยคนี้ถือเป็นระดับตำราเรียนเลยครับ เพราะมันมีจิตวิทยาซ่อนอยู่ เสนอที่จะจ่ายเงินก่อน ซื้อเพิ่มได้ไหมครับ ประโยคนี้แสดงว่าคุณไม่ได้มาขอฟรีรี คุณให้เกียรติในสินค้าและบริการของเขา ซึ่งจะสร้างความประทับใจได้ทันที บอกเหตุผลที่สมเหตุสมผล ยังรู้สึกหิวนิดหน่อย ใช้ท่าทีที่ถ่อมตัว ขนมที่เหลือๆแบ่งให้สักหน่อย เป็นการทำให้ผู้ฟัง รู้สึกว่าเขามีอำนาจในการให้ ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะใจอ่อนกับคำขอแบบนี้ ย้ำเรื่องการจ่ายเงินอีกครั้ง ยินดีจ่ายเงินนะครับ เป็นการแสดงความจริงใจขั้นสูงสุด โดยปกติแล้ว ถ้าพนักงานได้ยินคุณพูดแบบนี้ ตราบใดที่หัวหน้าพนักงานต้อนรับ purser ไม่ขัดข้อง และมีอาหารเหลือจากชั้นธุรกิจจริง ๆ พวกเขายินดีที่จะนำถ้วย ช็อกโกแลต หรือแม้แต่ไอศกรีมทั้งถ้วยมาให้คุณเลยครับ เพราะของพวกนี้ถ้าเหลือถ้าเหลือ ลงจากเครื่องก็ต้องทิ้งอยู่ดี การได้มอบให้กับผู้โดยสารที่สุภาพน่ารัก ก็เหมือนได้ใจลูกค้าไปเต็มๆครับ เมนูลับอันดับที่ สาม น้ำอัดลม แห่งความสุขแบบยกกระป๋อง อันนี้อาจจะไม่ใช่อาหาร แต่เป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มความฟินในการเดินทางได้เยอะมาก คุณเคยสังเกตไหมครับ เวลาขอโค้กหรือน้ำผลไม้บนเครื่อง พนักงานมักจะรินให้เราแค่ครึ่งแก้วที่เต็มไปด้วยน้ำแข็ง ดื่มสองสามอึกก็หมดแล้ว จะขออีกแก้วก็เกรงใจ จริงๆ แล้วนั่นเป็นเพราะเขาต้องประหยัดและเพื่อความสะดวกในการบริการ แต่ถ้าคุณกระหายน้ำจริง ๆ หรือแค่อยากจะเพลิดเพลินกับน้ำอัดลมเต็มๆกระป๋อง คุณสามารถขอได้อย่างสุภาพเลยครับ รหัสสลับก็คือ ตอนที่พนักงานเข็นรถเครื่องดื่มมา หรือกดเรียกต่างหาก ให้พูดว่า ขอโทษนะครับ ขอโคเบียร์ทั้งกระป๋องได้ไหมครับ ขอบคุณครับ ใช่ครับ คุณอ่านไม่ผิด รหัสสลับมันง่ายและตรงไปตรงมาขนาดนี้เลย หัวใจสำคัญคือ ความสุภาพและความชัดเจน อย่าพูดว่าขอโค้กเยอะๆ แต่ให้ระบุไปเลยว่า ขอทั้งกระป๋อง เพราะสำหรับพนักงานแล้ว การยกให้คุณทั้งกระป๋องนั้นง่าย และประหยัดเวลากว่าการที่ต้องเดินกลับไป กลับมาเพื่อเติมให้คุณทีละครึ่งแก้วหลายๆ รอบ โดยเฉพาะในไฟยาวๆ ช่วงกลางคืน แค่มีของในสต็อกเพียงพอ พวกเขาแทบจะไม่ปฏิเสธคำขอนี้เลยครับ ลองดูสิครับ การได้นั่งดูหนังพร้อมกับโค้กเย็นๆทั้งกระป๋อง มันให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่บนโซฟาที่บ้านเลย เมนูลับอันดับที่ สี่ ค็อกเทลสูตร ดี ไอ เฉพาะคุณ เทคนิคนี้จะ advance ขึ้นมาหน่อย เหมาะสำหรับคนที่ชอบลองอะไรใหม่ๆ ถึงแม้ชั้นประหยัดจะไม่มีบาร์เทนเดอร์ แต่คุณสามารถใช้เครื่องดื่มที่มีอยู่บนเครื่อง มาให้พนักงานผสมเป็นเครื่องดื่มง่ายๆ ให้คุณได้ครับ ตัวอย่างเช่น Screwdriver ที่หลายคนชอบ จริงๆ มันก็คือวอดก้าผสมน้ำส้มนั่นเอง ตอนที่คุณจะสั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ คุณสามารถบอกพนักงานไปตรงๆ ได้เลยว่า ผมขอวอดก้าแก้วหนึ่ง แล้วรบกวนช่วยเติมน้ำส้มให้หน่อยได้ไหมครับ แค่คุณกล้าพูด และเป็นเมนูที่ผสมง่ายๆ แค่ใช้เครื่องดื่ม สอง อย่าง พนักงานส่วนใหญ่ยินดีทำให้ครับ ไม่เพียงแต่คุณจะได้ดื่มอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่น บางทีอาจจะได้เปิดบทสนทนากับพนักงานทำให้การเดินทางของคุณสนุกขึ้นด้วย เมนูลับอันดับที่ ห้า ช็อกโกแลตร้อน ไออุ่นที่แสนวิเศษ ในยามดึกสงัดบนความสูงหลายหมื่นฟุต เมื่อคุณนอนไม่หลับ และรู้สึกหนาวนิดๆ นอกจากชากับกาแฟแล้ว คุณยังมีอีกหนึ่งตัวเลือกที่แสนอบอุ่น นั่นคือช็อกโกแลตร้อนครับ สายการบินหลายแห่งไม่ได้มีช็อกโกแลตร้อนไว้บนรถเข็นเครื่องดื่ม แต่ในครัวของพวกเขามักจะมีผงช็อกโกแลตเตรียมไว้เสมอ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องดื่มเยียวยาจิตใจ ที่เป็นเมนูลับคล้ายๆ กับบะหมี่ถ้วย ตอนที่พนักงานเสิร์ฟเครื่องดื่ม หรือจะถามแยกก็ได้ครับ ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่านอกจากกาแฟกับชาแล้ว มีช็อกโกแลตร้อนบริการไหมครับ แค่ประโยคง่ายๆ แค่นี้คุณก็จะปลดล็อกโกโก้ร้อนๆ หอมหวานมาดื่มได้แล้ว โดยเฉพาะเวลาเดินทางกับเด็กๆ เทคนิคนี้ ถือเป็นสุดยอดไม้ตายในการเอาใจเด็กๆ เลยครับ เอาล่ะครับ และนี่คือ ห้า เมนูลับพร้อมรหัสผ่านที่ใช้ได้จริง และมีโอกาสสำเร็จสูงสุด เป็นยังไงบ้างครับ เหมือนได้เปิดโลกใหม่เลยใช่ไหม จำไว้ว่าไฟหน้าต้องรวบรวมความกล้าและลองใช้ดูนะครับ แน่นอนว่าเราก็ต้องเผื่อใจไว้ในกรณีที่ไฟนั้นคนเต็มมากๆ หรือของมีจำกัดทำให้เมนูลับอาจจะหมดไปแล้ว แล้วเราจะทำยังไง ต้องยอมจำนนกับข้าวไก่ไม่อร่อยจานนั้นเหรอ ไม่ต้องห่วงครับ แม้จะต้องเลือกจากเมนูปกติ เราก็ยังมีวิธีเลือกสิ่งที่อร่อยกว่า และหลีกเลี่ยงหายนะได้ครับ กฎเหล็กข้อที่หนึ่งในการเลือกอาหาร เลือกเมนูข้าวที่มีซอสเสมอ นี่คือกฎทองของการเลือกอาหารบนเครื่องบิน ขีดเส้นใต้ไว้เลยครับ อย่างที่เราวิเคราะห์ไปตอนต้นว่าสาเหตุหลักที่อาหารไม่อร่อย คือการอุ่นซ้ำที่ทำให้วัตถุดิบแห้งเสีย แล้วอะไรล่ะที่ไม่กลัวการอุ่นซ้ำ คำตอบก็คืออาหารที่ราดด้วยซอสฉ่ำๆครับ ดังนั้นเมื่อคุณได้ยินตัวเลือกระหว่าง ข้าวไก่ย่างสมุนไพรกับข้าวมัสมั่นไก่ ขอให้เลือกข้าวมัสมั่นไก่ โดยไม่ต้องลังเล เพราะน้ำแกงมัสมั่นที่เข้มข้น จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นของเนื้อไก่ไว้ทำให้มันยังคงนุ่ม และมีรสชาติแม้จะผ่านการอุ่นซ้ำก็ตาม ในทำนองเดียวกัน เมนูอย่างข้าวหน้าเนื้อตุ๋นสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศ ข้าวหมูผัดพริกไทยดำ ก็มักจะอร่อยกว่าเมนูที่ดูคลีนทีนอย่าง ข้าวปลานึ่ง หรืออกไก่ย่าง ครับ ซอส คือพระเอกขี่ม้าขาวสำหรับอาหารบนเครื่องบินครับ กฎเหล็กข้อที่ สอง ใช้ประโยชน์จากอาหารพิเศษ Special Meal คุณรู้ไหมครับ ว่านอกจากอาหารปกติแล้ว สายการบินยังมีบริการอาหารพิเศษ Special Meal อีกกว่า ยี่สิบ ถึง สามสิบ ชนิด เช่น อาหารมังสวิรัติ อาหารสำหรับชาวมุสลิม ฮาลาล อาหารสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน อาหารฮินดู อาหารเด็ก เป็นต้น ซึ่งอาหารเหล่านี้ต้องสั่งจองล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์ หรือ call center ก่อนเดินทาง ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง หลายคนคิดว่าต้องเป็นคนที่มีข้อจำกัดด้านอาหารเท่านั้นถึงจะสั่งได้ แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลยครับ ผู้โดยสารทุกคนสามารถสั่งได้ และการสั่งอาหารพิเศษมีข้อดีแฝงอยู่ สอง อย่างคือ คุณจะได้รับอาหารเป็นคนแรก เพื่อป้องกันการเสิร์ฟผิดพลาด พนักงานจะเช็คชื่อ และที่นั่งของผู้ที่สั่งอาหารพิเศษทั้งหมด แล้วนำไปเสิร์ฟให้ก่อนที่จะเริ่มเข็นรถบริการอาหารปกติ ในขณะที่คนข้างๆ ยังคงชะง่อรอรถเข็นอยู่ คุณก็ได้เริ่มทานอาหารอย่างสบายใจแล้ว ความรู้สึกเหนือกว่าแบบนี้ ได้ลองแล้วจะติดใจครับ อาหารพิเศษมักจะสดใหม่และใส่ใจกว่า เพราะอาหารพิเศษมีจำนวนการสั่งน้อยกว่า การเตรียมจึงเหมือนการทำอาหารจานต่อจาน ไม่ใช่การทำแบบข้าวหม้อใหญ่ เหมือนอาหารปกติ คุณภาพของวัตถุดิบ ความสดใหม่ หรือแม้แต่ความพิถีพิถัน อาจจะดีกว่าอาหารปกติหนึ่งระดับเลยครับ แล้วจะเลือกอาหารพิเศษอะไรดี ผมมีเมนูแนะนำที่ไม่ค่อยพลาดครับ อาหารฮินดู อินเดีย Hindu Meal ไม่ว่าคุณจะเป็นคนอินเดียหรือไม่ ก็ลองได้ครับ แกงและเครื่องเทศแบบอินเดียแท้ๆ จะมีรสชาติเข้มข้นจัดจ้าน ทานกับข้าวสวยอร่อยมาก เหมาะกับการสู้กับลิ้นที่ด้านชาบนที่สูงเป็นที่สุด อาหารเด็ก Child Meal อย่าคิดว่าผู้ใหญ่สั่งอาหารเด็กแล้วจะน่าอายนะครับ อาหารเด็กมักจะมาในรูปแบบน่ารักๆ เช่นไก่นักเก็ต เฟรนช์ฟราย สปาเกตตี้ซอสเนื้อ ถึงจะไม่ใช่อาหารเลิศหรู แต่เป็นเมนูที่ปลอดภัย รสชาติไม่พลาดแน่นอน แถมบางทีอาจจะมีขนม น้ำผลไม้ หรือของเล่นเล็กๆ แถมมาให้ด้วย อาหารผลไม้ Fruit Platter ถ้าคุณกำลังลดน้ำหนักหรือแค่อยากทานอะไรสดชื่นๆ เมนูนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมาก คุณจะได้ผลไม้สดตามฤดูกาลหั่นจัดมาเต็มถาด รับรองว่าดีต่อสุขภาพ และอร่อยกว่าไก่สไลด์อุ่นซ้ำแน่นอนครับ แล้วถ้าอาหารที่ได้มาปริมาณน้อยไป กินไม่อิ่มจะทำยังไง ก่อนอื่นเลย คุณสามารถถามอย่างสุภาพได้ว่า พอจะมีอาหารเหลืออีกชุดไหม จังหวะที่ดีที่สุด คือหลังจากที่ทุกคนได้รับอาหารไปหมดแล้ว และพนักงานกำลังจะเก็บรถเข็น คุณอาจจะเดินไปที่ส่วนเตรียมอาหาร แกลลี่ หรือกดปุ่มเรียก แล้วใช้ประโยคนี้ครับ ขอโทษนะครับ พอดีอาหารมื้อ เมื่อกี้อร่อยมากเลยครับ แต่ผมฉันเป็นคนทานจุหน่อย ยังรู้สึกหิวนิดๆ ไม่ทราบว่าพอจะมีอาหารเหลืออีกสักชุดไหมครับ รสชาติไหนก็ได้ครับ ขอบคุณครับ จำ keyword ไว้นะครับ อาหารอร่อยมาก ชมก่อน เป็นคนทานจุ เป็นที่ตัวเรา ไม่ใช่ความผิดของเขา รสชาติไหนก็ได้ ไม่สร้างความลำบากให้ แค่บนเครื่องยังมีอาหารสำรองเหลืออยู่ ซึ่งปกติจะมี พนักงานยินดีที่จะให้คุณครับ แต่ถ้าไม่มีอาหารหลักเหลือแล้วก็อย่าเพิ่งท้อใจครับ ในไฟยาวๆบริเวณแกลลี่ มักจะมีตะกร้าขนม วางไว้ ในนั้นจะมีบิสกิต ขนมปังขนมขบเคี้ยวต่างๆ ซึ่งผู้โดยสารสามารถหยิบได้ฟรีนะครับ คุณจะเดินไปหยิบเอง หรือขอให้พนักงานช่วยหยิบให้ก็ได้ นี่เป็นสิทธิ์ของคุณ ไม่ต้องเขินอายครับ ไม้ตายสุดท้าย เตรียมอาหารไปเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าวิธีทั้งหมดที่ว่ามายุ่งยาก หรือคุณเป็นคนติดรสชาติอาหารไทยมากๆ ไม่คุ้นชินกับอาหารบนเครื่อง ก็ยังมีไม้ตายสุดท้ายที่ได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นก็คือ bring your own food หรือเตรียมอาหารไปเองครับ แน่นอนว่าการเตรียมอาหารไปเอง ก็มีข้อควรระวัง ห้ามนำอาหารที่มีกลิ่นแรง เช่นทุเรียน ปลาร้า ของหมักดองต่างๆ ขอร้องล่ะครับ นี่คือพื้นที่ปิด นึกถึงใจผู้โดยสารคนอื่นด้วยนะครับ ของเหลวและเจล เช่น โยเกิร์ต ซุป หรือซอสต่างๆ จะติดกฎ หนึ่งร้อย มน ของสนามบิน ดังนั้นทางที่ดีคือเลี่ยงไปเลย แล้วผมแนะนำให้เอาอะไรไปดีล่ะ แซนด์วิชหรือเบอร์เกอร์คุณภาพดี ซื้อจากร้านดีๆ ในสนามบินหลังผ่านจุดตรวจความปลอดภัยแล้ว รับรองว่าอร่อยกว่าขนมปังเย็นชืดบนเครื่อง หนึ่งร้อย เท่า ข้าวปั้นโอนิกิรี หรือข้าวเหนียวหมูปิ้ง ที่แพ็คกลิ่นอย่างดี พกพาง่าย อิ่มท้อง และอร่อยแม้จะไม่ได้อุ่น ของว่างเพื่อสุขภาพ ถั่วรวมมิตรปา energy bar เนื้อแผ่น ดาร์กช็อกโกแลตแบบซองเล็กๆของพวกนี้ เล็กแต่ให้พลังงานสูง บะหมี่ถ้วยรสโปรด คุณสามารถนำบะหมี่ถ้วยยี่ห้อโปรดของคุณขึ้นเครื่องได้เลย แล้วแค่ขอน้ำร้อนจากพนักงาน ซึ่งพวกเขาพร้อมให้บริการแน่นอน โอกาสสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าไปลุ้นขอบะหมี่ของสายการบินเสียอีก การได้ซดบะหมี่รสชาติที่คุ้นเคยนี่ มันฟินจนคนข้างๆ ต้องมองตามเลยล่ะ กระติกน้ำร้อนเปล่าๆ หลังจากผ่านจุดตรวจความปลอดภัยแล้ว คุณสามารถไปเติมน้ำร้อนจากตู้กดน้ำแถวแถวประตูขึ้นเครื่องได้เลย ทำให้คุณมีน้ำร้อนไว้ชงชากาแฟ หรือซุปซองได้ตลอดเวลา การเตรียมอาหารไปเองไม่เพียง แต่จะรับประกันว่าคุณจะได้กินของที่ถูกปาก แต่ยังช่วยประหยัดเงินจากการซื้อขนมราคาแพงบนเครื่องได้อีกด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับ เนื้อหาวันนี้อัดแน่นจัดเต็มเลยใช่ไหมครับ เรามาทบทวนประเด็นสำคัญที่เรียนรู้กันไป วันนี้เร็วๆนะครับ เราได้รู้ สาม ตัวการที่ทำให้อาหารบนเครื่องไม่อร่อย ความแห้ง ความกดอากาศต่ำ และการอุ่นซ้ำ เราได้เรียนรู้ ห้า รหัสสลับ เพื่อปลดล็อกเมนูลับ วิธีขอบะหมี่ถ้วย ขนมชั้นธุรกิจ เครื่องดื่มยกกระป๋อง ค็อกเทล ดี ไอ และช็อกโกแลตร้อน เราได้เรียนรู้ สอง กฎเหล็ก ในการเลือกอาหารปกติให้อร่อยขึ้น เลือกเมนูที่มีซอส และใช้ประโยชน์จากอาหารพิเศษ และสุดท้ายเราได้เรียนรู้วิธีขออาหารเพิ่มอย่างสุภาพเมื่อไม่อิ่ม และเทคนิคการเตรียมอาหารไปเองอย่างชาญฉลาด ผมหวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ การเดินทางไม่ควรจะเริ่มต้นด้วยการทนกินอาหารไม่อร่อย แต่ทุกๆ ย่างก้าว ควรจะเป็นความสุขในโลกของการบินยังมีสิทธิประโยชน์ดีๆ แบบนี้ซ่อนอยู่อีกมากที่คุณอาจไม่เคยรู้ แต่แค่คุณ กล้าที่จะเอ่ยปากถาม คุณก็จะได้รับมัน และช่องของผมก็จะคอยเฟ้นหาข้อมูลเหล่านี้มาเปิดเผยให้ทุกคนได้รู้ เพื่อช่วยให้ทุกคนใช้เงินอย่างคุ้มค่า และทำให้ทุกการเดินทางของคุณมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น คุณมีเคล็ดลับส่วนตัวเกี่ยวกับอาหารบนเครื่องบิน หรือเคยมีประสบการณ์ ใช้รหัสลับที่ผมสอนไปแล้วสำเร็จไหมครับ มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ และอย่าลืม ถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดคือ กดติดตาม ช่องของผม พร้อมกับเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ